สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหนุกหนาน Channel ครับ สวัสดีครับน้องปิง
สวัสดีค่ะ
วันนี้ว่างๆครับ ถือโอกาสมาไลฟ์สด นานเท่าไหร่แล้วไม่ได้ไลฟ์สด
เป็นเดือน
ไม่ว่าเกิน
เกินเหรอ
เกิน หลายเดือนแล้วละ หลายเดือนแล้วครับที่ไม่ไลฟ์สดเลยนะครับ อะไรนี่ วันนี้เราจะมากินอาหารว่างครับ
ว่างจริง
<laughs>
ล่องหน
อาหารว่าง ว่างจริงๆ <laughs> ว่างจริงๆ ไม่มีอะไรเลย นี่กินอะไรอ่ะ นมอ่ะ
นม ผสมน้ำผึ้ง
วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ เมืองบุรีรัมย์นะครับ วันนี้เขามีแข่งรถ อันนี้มีไอ้นี่ด้วยนะครับ งาน MotoGP ของสนามช้างเซอร์วิส แข่งรถที่บุรีรัมย์นะครับ
ใช่
ไปดูไหม
ไป
ไป <laughs> แต่อากาศมันร้อนมาก นี่ทุกคน
อาหารว่างจริง
เมื่อกี้อาหารว่าง
อันนี้ อะไรอาหารอะไร
เดี๋ยวรอท่านผู้ชมก่อนนะครับ ไม่ได้ไลฟ์สดนาน
หายหมดแล้ว
FC หายหมดเลย FC หายหมดเลย วันนี้เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้ว
ร้อน
ร้อนมาก
เดี๋ยวเอากะละมังเปิดใส่น้ำ
ฮะ เอากะละมังเปิดใส่น้ำแล้วก็เล่น
ไม่ได้เล่นแช่
สระน้ำ สระยางหายแล้วเหรอ เสียแล้ว เก็บไม่ดี สวัสดีคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ
ร้อนร้อนร้อน
นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ สลัดเหรอ สลัดปูอัดเนาะ สลัดผักปูอัด
ใช่
เดี๋ยวนี้กินมัง
มังสวิรัติ
<laughs> กินมั้ง
มัง
<laughs> เดี๋ยวชิมก่อนครับทุกคน นี่ จิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไป อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
มายองเนส
มายองเนสไม่ใช่ <laughs> น้ำสลัด
มา
อืม
อืม
อืมเปรี้ยว เปรี้ยว
แปลก
สำหรับคนที่ชอบกินผัก แต่ก็อร่อยอยู่นะครับ อร่อยอยู่กินไหม นะชิม
เค็มแน่
สวัสดีคนเข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับ100,000คนดูครับตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวรอคนเข้ามาชมก่อนนะครับ
อร่อย
อร่อยไหม เนี่ยซื้ออะไรมากิน มีใครรู้ไหมครับเนี่ย นี่ตัวอะไร ตัวละครชื่ออะไร พอดีพ่อถามน้องปิงปิงแล้วน้องปิงไม่รู้
ลืม
ลืมชื่อเหรอ
จำไม่ได้
ซื้อมากินนะครับไม่ได้มาโฆษณานะครับ พอดีไป ร้านสะดวกซื้อน้องไม่ได้มา นี่มันตัวอะไรการ์ตูนชื่อว่าอะไรใครรู้มั่งคอมเมนต์มาบอกหน่อย
รอนะ
ไม่รอไม่รอ
อืม
ต้องปิดฝาด้วยไม่งั้นแล้ว
ไม่รอยังไง รอ
รอ จิ้มเข้าไป นี่ นี่ อืม อร่อย มันกันสอบยัง
ได้แล้ว รู้ตัง
เดือนหน้าล่ะ
ตังตก
อืม รับชมจากที่ไหนคอมเมนต์มาบอกหน่อยครับคน อากาศร้อนนะครับ แต่ว่า วันนี้ยังดีอยู่มันมีลม ถ้าร้อนแล้วไม่มีลมเนี่ย โอ้ ต้องอยู่ในห้องแอร์อย่างเดียว ตอนนี้ใครมาบุรีรัมย์มั่งครับทุกคน มาไอเนี่ย ดูแข่งรถ เสียงดังมากเลยตอนนี้ หนูได้ยินเสียงไหม
ยังไง
เสียงรถอ่ะ
ไป มันดังมาถึงนี่เลย
ดังมาถึงนี่เลย
เสียงรถดังมาก
เสียงรถแข่งมันดังมาก
อ๋อผัก ผัก ผัก
อร่อยไหม
อร่อยอยู่แต่หลังๆเริ่ม
เป็นยังไง
อืม
กินข้าวอิ่มแล้วมั้ง
อืมกินแล้ว
นี่
กินนี้ดีกว่า อืม
นานๆแล้วครับ ไม่ได้มาเจอ เพื่อนๆสักทีนะ หลายเดือนแล้วครับ ไม่ได้ไลฟ์สดเลยครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปใหม่ๆทางช่องหนุกหนาน Channel ด้วยนะครับทุกคน กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเรา
อืม อร่อย
รสชาติเป็นไง
แอปเปิลเขียวอะเคยกินไหม
อ๋อ รสชาติเป็นเหมือน ไหน แอปเปิลเขียว มีวิตามิน B B9 B6 B5 B3 วิตามิน A B12 C D E F G มีสังกะสีด้วย <laughs> มีสังกะสีเป็นแผ่นเลย
บาดคอ บาดคอ
<laughs> บาดคอ เขาใส่สังกะสีด้วยเหรอ ใส่กระเบื้องได้ไหม <laughs>
หนังกะสีก็พอมั้ง
ใส่กระเบื้องด้วย
อืม
สวัสดีคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ 100,000 คนดูครับตอนนี้ 100,000 คนดู 400,000 คนดูแล้วครับ รับชมจากไหน คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ
อืม
อือหือมัน ผักมันเยอะมาก อืม อันนี้เขามีอะไรนะ
มี
มีเป็นตลาดอะไรสักอย่างอ่ะ
ตลาด
อืม จำไม่ได้จำชื่อไม่ได้
ตลาดที่ไหน นะ
สนามไอโมบาย
ไปซื้อของกินกัน
อืม
ไปตลาด ที่ไหนก็ได้ไปทุกที่ที่มีของกิน
อืมใช่ก็คือที่มีของกิน
เพราะมันอร่อยหมดทุกที่ เขาบอกให้กินช้าๆ
อืมไหน <laughs> กินช้าๆเหรอ ไม่มีคนรู้มั้ง ว่าชื่อตัวอะไรเนี่ย ตัวละครตัวนี้มันชื่ออะไรครับ
จริงๆมันมีสองตัว
มีใครรู้มั่ง กำลัง สงสัยกันอยู่มันชื่อตัวอะไร <laughs> นารูโตะ ใช่ไหม
นารูโตะหัว
<laughs>
สีนี่ นารูโตะไม่ได้หัวเม่นพ่อ
เบนเทน
ไม่ เป็นเทนหัวน้ำตาล
ชื่ออะไรช่างมันเถอะ <laughs> ช่างมันชื่ออะไรช่างมัน
อันสุดท้าย
กินไหม งานสุดท้ายละ ขอแบบเยอะ
จิมโร่
ๆอี อืม <laughs> อืม อร่อยมาก ขอบคุณคนดูด้วยนะครับ 100,000คนดูครับ
สดชื่น หมดกัด
หืม
หมดกัด
หมดกัด
หมดกัดเอว
โอเค พอดีมา ไลฟ์สดทักทายกันนะครับผม นานๆได้มาที ไว้เจอกันไลฟ์หน้าเนาะ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปใหม่ๆทางช่องหนุกหนาน Channel แล้วนะครับ เดี๋ยวไลฟ์นี้ลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับทุกคน